มากนะ
ใช่
ผมว่าวันนี้เป็นไทยดาร์บี้แมตช์
อ่า
นี่
นี่เลยไทยดาร์บี้แมตช์ของศึกเมจิยาสุดะ
โอ้โหสำเนียงภาษาญี่ปุ่นคุณนี่คือของจริงนะ
ซ้อมตั้งแต่ตีสองเมื่อวานเมจิยาสุดะเมจิยาสุดะกลัวลั่นมากนะครับในงาน
วินอยู่
โอเคนะฮะ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งทีมครับผมจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมนั่นคือชิมิสึเอสบอกเลยว่าวันนี้กิจกรรมของเรานี่คือ มีของรางวัลต่างๆ มาแจกมากมาย
ครับครับสวัสดีครับผมเอ่อวักสอนเราทองนะครับ ตัวแทนของบริษัทเสียถ่ายทั้งหมดเอ่อ34 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ 4 คู่นะครับ แล้วเราจะถ่ายทุกคู่ที่มีนักเตะไทยลงเล่นนะครับ โดยทั้งนี้เนี่ยเราเอาใจแฟนบอลชาวไทยโดยทำให้ดูฟรีนะครับ ผ่านทางเอ่อช่องทางสยามสปอร์ตเอ่อ YouTube Channel แล้วก็ทางฟรีทีวี m c o t เอ่อ HD ช่อง 30 นะครับนะครับพรุ่งนี้ก็อยากจะฝากแฟนฟุตบอลให้เอ่อติดตามคอนเทนต์กับกิจกรรมดีๆนะครับจากทางสยามสปอร์ตนะครับรวมถึงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ครับแฟนบอลชาว
อ่า
ผมก็สวัสดีเช่นกันครับ แล้วก็วันนี้มาเชียร์เพื่อนๆกันครับ
อ่า วันนี้สองคนมาเชียร์ทีมไหนพิเศษหรือเปล่า
ก็ผมเชียร์ทีมเจแล้วกันคอนซาโดเล่ครับ
ครับ ครับ โอเค
ผมก็ต้องเชียร์ฝั่งตรงข้ามดีกว่าจะได้สนุก
นี่ อ่า
อ่าแสดงว่านัดกันมานะ
เตะๆอยู่แล้วยิงเข้าเฮดังเป็นสาวกันข้างหลังไม่เอานะ
จริงๆใจอยากผมไปฝั่งเดียวหรือเปล่าไม่นะ แยกกันมานะ โอเค
แยกกันมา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 
โอเค
ก็ติดตามดูฟอร์มการเล่นของเขาอยู่ทุกๆสัปดาห์ที่เขาลงเตะ
เคยคิดในใจไหมว่าพี่มุ้ยมึงเลี้ยงผ่านกูไม่ได้หรอก เคยคิดไหมฮะ
ไม่เคยครับ
เออไม่เคยนะครับ
ไม่เชื่อมึงยังบอก
อะไรกันพี่คิดว่าคนตีกันนะ
แค่อยากรู้ว่าเออเคยคิดไหมตรงไหนฮะ โอเค
โอเค ใช่เกงในครับครับผม
อ๋อเข้าวินนะฮะอ๋อเข้าวิน
เข้าวินเข้าวิน
อาลีฟุตบอลแล้วก็อาลีเอ่อเอ่อคอนเซ็ปต์โซของเราเนี่ยนะคะ
อ่า
มีจำหน่ายอุปกรณ์การกีฬาคือแบบครบวงจร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
เดินหน้านิดนึงนะฮะเดินหน้า
อ่ากดไลค์กดไลค์ยื่นมาข้างหน้าเลยค่ะ เย้
กล้องหลังนะครับขอกล้องหลังนะครับ